สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ คลิปนี้เราจะพาไปดูวิธีการซื้อ ebook ค่ะ ว่าซื้อยังไง ซื้อแล้วจะไปอ่านที่ไหนได้บ้าง แล้วซื้อผ่านช่องทางไหนถึงจะได้ราคาที่ถูกกว่า ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องบอกว่าในคลิปนี้ค่ะ เราจะแนะนำวิธีการซื้อ โดยเฉพาะในแอป Meb เป็นหลักนะคะ Meb คือร้านขาย ebook ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศเรานะ ณ ตอนนี้ 2022 เนี่ยนะคะ มีหนังสือเยอะแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย นอกจาก Meb แล้วค่ะ ก็จะมีอีกหลายร้านนะคะที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nine In อ่าน Read Arise Ookbee นะคะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะขอพูดถึง Meb อย่างเดียวแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่เราใช้บริการอยู่เป็นประจำแล้วกันนะคะ โอเค เราสามารถใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์ ทั้ง iPad หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูที่ในโทรศัพท์ก่อนละกันนะคะ ในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นแอปชื่อว่า Meb อย่างนี้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าถึงหน้าร้านค่ะ เขาก็จะพามาที่หน้าที่เป็นปัจจุบันของเรานะคะ ทีนี้ถ้าเราจะซื้อหนังสือก็ให้คลิกที่ร้านหนังสือนะคะ เขาก็จะมีหนังสืออยู่หลากหลายแนวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาตัวเอง การ์ตูน วรรณกรรม light novel นิยายแปลนะคะ ต่างๆมากมาย ซึ่งทีนี้เราก็สามารถเลือกหาจากในหน้านี้ หรือจะเลือกหาจากค้นหาก็ได้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้สำนักพิมพ์ใหญ่ๆ เขาก็เริ่มเอา อีบุ๊คเข้ามาขายแล้วนะคะลองดูจากเล่มนี้ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราจะได้พบกันอีกในห้องสมุดปารีสนะคะ เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะ ก็จะมีราคานะคะถ้าใครยังไม่แน่ใจก็จะกดทดลองอ่านก่อนก็ได้ค่ะ หรือถ้าซื้อก็สามารถกดซื้อได้เลยที่ตรงนี้นะคะ ซื้อ 479 บาท เราก็จะเห็นว่าเขามีทั้งไฟล์ PDF แล้วก็ไฟล์ EPUB ด้วยนะคะเนี่ยเพิ่งวางขายเมื่อวันที่ 24 กันยายนนี้เองนะก็ถ้าใครจะซื้อนะคะ ก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะพาเราไปที่หน้าจ่ายเงินนะคะ การซื้อผ่านแอปในโทรศัพท์เนี่ยก็จะการซื้อผ่าน App Store นะคะ หรือว่าผ่าน iOS นั่นเองเนาะ ในกรณีที่เราผูกบัตรเครดิตไว้กับ Apple ID แล้วค่ะ เราสามารถ Touch ID นะคะ แล้วก็ตัดบัตรเครดิตได้เลยนะคะ การซื้อก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกดซื้อนะคะ เราแนะนำอีกที่หนึ่งที่ราคาถูกกว่าค่ะ มาที่เว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ในตอนนี้ขออนุญาตใช้คอมพิวเตอร์เพื่อความสะดวกแล้วกันนะคะไปที่ Google แล้วก็search คำว่า Meb ได้เลยเขาก็จะขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นนี่เนาะ Meb MEB นะคะ ebook ร้าน ebook นี่นะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าทั้งหมดนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีหน้าแรกขายดีหนังสือใหม่โปรโมชั่นนะคะ เหล่านี้แหละก็จะเป็นหนังสือที่เราจะซื้อนะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ให้ล็อกอินเข้าระบบค่ะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลยนะคะ อันนี้เราสมัครแล้วแล้วเราก็เชื่อมต่อกับ Facebook ก็ล็อกอินเข้าด้วยระบบ Facebook ก็คือสะดวกมากนะคะในหน้าที่ล็อกอินเข้ามาค่ะ เขาก็จะเสนอหนังสือที่เรา ในหมวดหมู่ที่เราชอบอ่านนะเนาะเล่มนี้ใช่ไหมคะ Paris Library นี่ค่ะ 425 บาทเมื่อกี้ในโทรศัพท์จะเป็น 479 บาทใช่ปะเทียบให้ดูหน้าต่อหน้านี้เลยนะคะ ของแพรวสำนักพิมพ์นะคะ ถ้าซื้อผ่าน iOS ผ่าน App Store นะคะ ก็จะเสียตังค์อยู่ 479 แต่ถ้าซื้อผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะจะเป็น 425 บาทนะเล่มอื่นๆก็ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เพราะเธอตายบนโซฟาตัวนั้นอันนี้ในแอปนี่เป็น 399 นะคะ แต่ว่าในเว็บเบราว์เซอร์นะคะเป็น 369 บาท เล่มอื่นๆก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าซื้อผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จะราคาถูกกว่า อันนี้แนะนำนะ ให้มาซื้อที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกเล่มนะคะ บางเล่มในแอปกับในเว็บเบราว์เซอร์ราคาเท่ากันก็มีนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์การซื้อหลายปีของเรามานะคะ เราก็สังเกตว่าไม่มีเลยสักครั้งที่การซื้อผ่านแอปจะราคาถูกกว่าเว็บเบราว์เซอร์ เพราะฉะนั้นซื้อในเว็บเบราว์เซอร์คือ safe สุดนะคะ การใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็จะทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ถ้าใครสะดวกนะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเปิดคอมแล้วก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ผ่านโทรศัพท์ตัวเองก็ได้ ถ้าเป็น iOS เนี่ยก็จะเป็น Safari หรือว่าจะเป็น Chrome ก็ได้นะคะไปที่คอมพิวเตอร์แล้วกันค่ะเดี๋ยวเราจะลองซื้อสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะเล่มนี้เราเล็งมานานแล้วนะคะ รอโปรโมชั่นไม่มาสักทีนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ไม่ซื้อโปรโมชั่นก็ได้ซื้อราคาเต็มก็ได้ เนี่ยซื้อในเว็บเบราว์เซอร์มันราคา 259 บาท แต่ถ้าในแอปอ่ะ329 บาท ต่างกัน 70 บาทนะคะก็กดไปที่ซื้อเลยนะคะถ้าเป็นหนังสือจากนักเขียนอิสระเขาก็จะถามว่าคุณสามารถให้กำลังใจนักเขียนได้นะ จะสามารถให้ทิปเพิ่มจากราคาปกติได้ ปกติอยู่ที่ 259 บาท แต่คุณจะจ่ายเท่านี้ก็ได้ เท่านี้ก็ได้ หรือว่าจะกำหนดเองจะให้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบนักเขียนคนนี้แล้วเราอยากจะทิปเขานะคะ ก็สามารถให้เพิ่มได้เลยนะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขออนุญาตเอาราคานี้ก่อนแล้วกันนะคะ คือเดิมเราคิดว่า ในร้านขายอีบุ๊กอะหนังสือที่มาขายแบบอีบุ๊กอะส่วนใหญ่จะเป็นนักเขียนอิสระนะคะ จะเป็นนิยายรักโรแมนติก ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะในปี 2022 เนี่ยสำนักพิมพ์ใหญ่ๆเขาลงมาเล่นอีบุ๊กเยอะมากขึ้นนะคะ ไดฟุกุอย่างสำนักพิมพ์พิโคโลแพรวสำนักพิมพ์และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเขาก็ค่อยๆขยับเข้ามาค่ะ แรกๆก็เข้ามาเป็นไฟล์ PDF ก่อนหลังๆก็เริ่มเป็นไฟล์ EPUB มากขึ้น ซึ่งเราว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเล่มหนึ่งนะคะ เกมล่าบัลลังก์ Game of Thrones นะคะ เล่ม 1.1 ราคาตอนนี้อยู่ที่ 226 บาทนะ แล้วก็นี่มีไฟล์ EPUB ด้วยนะคะ เห็นไหมว่าเล่มดังๆเขาเริ่มมาทำ EPUB กันแล้วนะคะทุกคน Piccolo นี่ก็เด่นดังมากนะคะ ในเรื่องของปกที่สวยงามมากๆนะคะ นี่ไงเขามาเล่นแบบ e-book ด้วยนะ แต่หนังสือที่ออกใหม่ๆเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยลดราคานะ แต่สำนักพิมพ์นี้ลดราคาบ่อยมากนะคะใครสนใจเราคิดว่ากดอยากได้ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาส่องดูมีช่วงไหนลดราคาก็ค่อยซื้อนะคะตะกร้าจากนั้นก็เขาก็จะถามเขาก็จะแสดงทั้งหมดว่า5เล่มเนี่ยที่คุณจะซื้อถูกต้องไหมซื้อครั้งนี้จะเลือกทั้งหมดไหมหรือว่าเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลือกจ่ายเป็นบางเล่มก็ได้นะคะ จากนั้นก็ กดที่ไปที่หน้าชำระเงินค่ะ ช่องทางการชำระเงินนะคะ ก็มีหลายช่องทางนะคะ ตัดผ่านบัตรเครดิตเดบิตก็ได้นะคะ สแกน QR code True Money ก็ได้นะคะ Rabbit Shopee Pay ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดเลยนะคะ ของเราเลือกสแกนพร้อมเพย์แล้วกันเนาะเลือกวิธีชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ชำระเงินค่ะ เขาก็จะขึ้น QR code ให้เราชำระเงินนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ จากนั้นก็สแกน QR code เพื่อชำระเงินได้เลยนะคะ เมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปที่แอป Meb ของเราเมื่อกี้ได้นะคะ แล้วก็ดูตรงที่ชั้นหนังสือค่ะน่าจะสังเกตว่ามีหนังสือเพิ่มมาใหม่อีกนะคะ นี่มันจะเขียนว่าอัปเดตแล้วก็ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ เราก็สามารถใช้งานอ่านได้เลยนะคะ ทีนี้ไปดูที่ e-reader กันบ้าง เปิดขึ้นมาก็ไปที่แอปกันก่อนเลยค่ะ แอป Meb e-reader นะคะ กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ เขาก็จะอัปเดตหนังสือใหม่ที่เราซื้อนะคะ เข้าไปอยู่ในหน้าชั้นหนังสือของเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ จะสังเกตว่าตัวเปอร์เซ็นต์มันขึ้นละนะคะว่า 6% คือเมื่อกี้เราเปิดอ่านในโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ มันก็เลยขึ้นว่าอ่านไปแล้ว 6% นะคะ ก็ลองโหลดเข้าไปดูนะคะมันก็จะขึ้นในหน้าที่เราอ่านค้างไว้ในโทรศัพท์เมื่อกี้ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ก็สามารถอ่านได้เลยนะคะอย่างในโทรศัพท์อะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะ ก็จะถามเราว่าไฟล์ครั้งแรกที่จะดาวน์โหลดเป็นแบบ EPUB หรือ PDF นะคะ เราจะเลือกเป็น EPUB ตลอด ถ้ามันมี EPUB เราเลือก EPUB นะคะ เพราะว่ามันยืดหยุ่นอย่างที่เราบอกนะคะ ก็ในนี้เราตั้งเป็น EPUB ไว้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยโหลด EPUB มาให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะ นี่ก็สามารถอ่านได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน คำแนะนำของเราก็คืออย่างที่เราบอกนะคะว่า e-book ใน Meb เนี่ยเขาลดราคาบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเล่มไหนนะ แนะนำว่าให้ไป search ไว้นะคะ กดหัวใจทำเป็นเล่มที่อยากได้ไว้นะคะ แล้วมาส่องดูบ่อยๆค่ะว่าเล่มที่เราอยากได้ที่เรากดหัวใจไว้เนี่ยมันลดราคาหรือยัง ถ้าลดราคาก็คือกดซื้อเลยนะคะ รับรองว่าคุ้มแน่ๆค่ะ แต่ถ้าเขาดันลดราคาช่วงที่เรายังไม่มีเงินซื้อนะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนกดไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเขาก็ลดราคาอีกนะโดยเฉพาะพิโคโลค่ะ ลดบ่อยมากๆ เดือน 2 เดือนลดอีกแล้วเล่มเดิมด้วยนะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ให้ไปซื้อในเว็บเบราว์เซอร์นะ เพราะว่าในแอปราคาเขาจะแพงกว่าในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ